สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาควายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอห้วยคตนะครับอุทัยธานี ที่ขึ้นอยู่หัวคลิปก็จะเป็น ID Line ของทางช่องนะครับ 0989880053 นะครับ ท่านไหนที่อยากจะถ่ายคลิปนะครับก็ add ไลน์ไว้นะครับผม วันนี้มี เลือดดีๆนะครับดังๆสวยๆงามๆนะครับวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ค่ะ
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลำยวนบัวคำค่ะ อยู่หนองเล่ ตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับผม วันนี้เราเปิดทั้งหมด2แม่เนาะแต่ว่ารวมทั้งหมดนี้มี6ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ ค่ะ
อ่ะมาทำความรู้จักกับแม่นี้ก่อนชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่สวยค่ะ
ชื่อแม่สวยนะครับแม่สวยสูงเท่าไหร่ครับ
142
142อู้แม่สวยนี่อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ แม่สวยมีลูกติดตอนนี้กี่ตัวครับ
3ค่ะ
3ตัว
ค่ะ
เพศผู้2เนาะเพศเมีย1แล้วก็อยู่ในท้องก็
จ้ะ 1ค่ะ
อยู่ในท้องนี่คือ นับแล้วได้3เดือนนะครับ
ค่ะ
ทับ
ฉลามชน
ฉลามชนไว้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้ราคากัน4ชีวิตเนาะกับ1 หัวใจในท้อง
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้23ค่ะ
23
ค่ะ
230,000นะครับ230,000ส่วนสูงของแม่นี่เท่าไหร่นะ
142
142นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบของลูกนะครับลูกก็คือลูกตัวนี้นะครับลูกตัวนี้ เป็นลูกของช้างอุดรนะครับ เป็นลูกของช้างอุดร เดี๋ยวลูกยาว เกิดนะครับเกิดวันที่27ธันวาคม65นะครับ เกิดวันที่27ธันวาคม65ก็คือตัวนี้นะครับ อายุจะเข้า8เดือนวันที่27สิงหานี่นะครับ ลักษณะดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแข้งขานะครับดูดีมากเลยตัวนี้เป็นลูกใครครับเนี่ย
พ่อคุ้มฝูงค่ะ
พ่อคุมฝูงนะครับสำหรับเผือกนี่นะ
ค่ะ
พ่อเป็นเผือกใช่ไหมเนี่ย
ไม่เผือกค่ะ
เอาออกมายังไง
ออกมาเผือกอย่างนี้
<laughs> พ่อดำแม่ดำออกมาเป็นเผือกนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้เหล่าไหนออกมาแต่นี่คือเจ้าอะไรนะ
ช้างอุดร
ช้างอุดรชื่อ
ชื่อธันวา
ธันวา ชื่อธันวา จะเข้า8เดือนเต็มวันที่27สิงหานี่นะครับ แต่ลูกลักษณะแข้งขาดีมากเลยครับแข้งขาด้วยแข้งขาดีจริงๆหน้าตารูปร่างหน้าตาแล้วก็เชื่องครับ มีตาแต้มของเขาเนี่ยออกสีชมพูนะครับออกสีชมพูเลย ลักษณะอ่องเอิ้งชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับเห็นไหมนะ เชื่องครับเชื่อง ลูกช้างอุดรครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูแม่กันก่อนครับ เห็นไหมครับ เดินมาเนี่ยเป็นลูกสาวเขานะลูกสาวตัวโตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่สวยเนี่ย
สามค่ะ
3 ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับนี่นะครับนี่
ค่ะ
แล้วอยู่ในท้องหนึ่งหัวใจนะครับฉลามชน สำหรับแม่สวยนี่นะครับลักษณะของเขาตาแต้มชัดเจนนะครับ เป็นควายที่มีอัตลักษณ์ ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งละตาแต้มใบหูใหญ่นะครับสีขาวนะครับแล้วก็จุดรอบคางครบครับ รวมตาแต้มแล้ว7 จุดนะครับ อ่องคอชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ย อ่องคอชัดเจนแล้วก็ลงมาลูกมะพร้าวใหญ่อกหน้าอกกว้างนะครับ เล็บดีถุงเท้าชัดเจนครับเล็บกลมนะฮะ ถุงเท้าดีครับแล้วถุงเท้าชัดเจนเล็บดีกลม มีตำหนิที่ไหนไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
หางไม่ดอก
ค่ะ
หางไม่ดอกนะครับตาก็ไม่แววไม่อะไรครับ ปากใหญ่สีขาว230,000 บาทนะครับ4 ชีวิตกับ1หัวใจครับอยู่ในท้อง เดี๋ยวจะไปดูพาไปดู ใบของแม่ <coughs> อยู่ในท้องแม่นะครับนี่ครับฉลามชนนะครับ วันที่ทับนะครับ วันที่ผสมวันที่1เดือน5 6 6นะครับ1เดือน5 6 6นับแล้วก็ได้3 เดือนอยู่ในท้องแม่เนี่ยนะ เดี๋ยว เบี่ยงหน้าไปอย่างนี้เลยครับเบี่ยงหน้าไปอย่างนี้เดี๋ยวจะพาดู ด้านข้าง นี่นะครับส่วนสูงของแม่สวยนี่นะครับ142ใช่ไหมครับ142ตอนนี้
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เอายาวลูกยาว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  โอ้ลมพัดไอ้นั่น เขาก็เลยตื่น <laughs> ปกติแม่เนี่ยแม่สวยเนี่ย ดูลักษณะเชื่องจริงนะครับเชื่องผมเข้าใกล้ได้นี่ถือว่าเชื่องนะครับ เป็นแม่ที่มีความงามจริงๆครับเห็นไหมครับ
ควายเหล่า
เป็นควายเหล่าไหนครับเนี่ย
อุทัยจ้ะ
โอ้ได้มาจากโซนไหน
ได้มาจาก อำเภอวัดสิงห์
อำเภอวัดสิงห์
จ้าของพี่สาว
โอ้นะครับตอนนี้สูง142นะครับ แข้งขาสวยงามจริงๆเลย ดูท้ายครับท้ายมะนาวตัดนี่ ท้ายมะนาวตัดนะครับโอ้โหท้ายหนาปึ๊กท้ายหนาปึ๊กนะรังนมใหญ่มาก ท่านผู้ชมครับน่าสนใจน่าสนใจครับ หาง ไม่ดอกนะครับ หางไม่ดอกครับท้ายดีรังนมใหญ่จริงๆเลยสีชมพูแป๊ด
หายเข้ากล้องไหมลูก
<coughs> สาเหตุที่จะขายเนี่ย ยังไงครับเดินไม่ไหว
เลี้ยง ค่ะเลี้ยงไม่ไหวเดินไม่ไหว
เลี้ยงไม่ไหว เลี้ยงเองหาหญ้าเองใช่ไหม
จ้ะ
นี่แหละครับนี่แหละครับ ไม่
ต้องเกี่ยวหญ้าให้กิน
ขายทั้งที่ยังรักใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับขายทั้งที่ยังรักเพราะว่าก็ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าการที่เลี้ยงควายเนี่ยหนึ่งละตื่นขึ้นมาเราต้องหาหญ้าให้ควายนะครับแล้วเพราะว่าโดยลำพังเราปล่อยเข้าไปเนี่ยคงจะ ยัง ไม่สู้กับเราหาหญ้าเพิ่มนะครับ ทีนี้ก็เลย คงจะ ตัดสินใจแล้วเนาะจริงๆแล้วควายแม่เนี่ยน่าเลี้ยงมากนะครับผมเห็นแล้วผมชอบ เพราะว่าหนึ่งละเขามีความเชื่องเขามีความเชื่องสองอัตลักษณ์ทุกอย่างชัดหมดเลยนะครับ
เชื่องค่ะ
ใบหูใหญ่สีขาวตาแต้มชัดเจนมาก อมสีชมพูยอลูกยอมานี่มานี่หันหน้ามานี่เลยอันนี้นั่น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 เห็นไหมครับเนี่ย ตาแต้ม อมสีชมพูหูใหญ่ครับอ่องชัดเจนมากเลยนี่เห็นไหมเนี่ย แข้งขาเห็นไหมครับ ถุงเท้าชัดเจนนะครับหน้าอกสวย ดูลูกครับลูกเขาก็เชื่องนี่นี่นี่เจ้านี้คือลูก
ช้างอุดร
ช้างอุดรนะครับเชื่องมากเลยแข้งขาลูกเห็นไหมล่ะ แค่ยังไม่ถึง8 เดือนดีนะครับ แล้วส่วนสูงของแม่นี่142นะครับอยู่ตรงนี้จะมีขวัญ หาบเงินหาบทองนะครับแล้วฝั่งนี้ตกอู่เป๊ะเลยยาวลูกยาวยาว
อย่าลูกอย่า
ขวัญตกอู่ครับขวัญตกอู่แล้วท้ายดี ท้ายมะนาวตัดลึกนะครับ เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ว่าจะตกอู่ไหม ลองเบี่ยงหน้าไปทางโน้นนะครับ นี่นะครับขวัญหาบเงินหาบทองอยู่จุดเดียวกันนะครับ แต่สวะฝั่งนี้เกือบจะตกอู่เหมือนกันนะครับแต่ก็มี อยู่ในท้องของฉลามชน จะ3 เดือนแล้วนะครับแต่ตอนนี้ คือ มั่นใจไหมว่าติดแน่
80% ค่ะ
80% เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจท้อง
ค่ะค่ะไม่ได้ตรวจ
ก็เลยไม่ได้รับประกันว่าท้องนะครับแต่ว่า3 เดือนแล้วนิ่งๆอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
คืออยู่นี่มีตัวผู้นะครับจับสัตว์นะครับ แต่ก็ถ้าขึ้นสัตว์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจับสัตว์ให้เราเห็นเนาะ
ค่ะ
คือเจ้าของมั่นใจนะครับว่า 80% เนี่ย แม่สวยเนี่ยท้องฉลามชนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกตัวนี้นะครับเป็น คือพี่สาวคนโตก็คือชื่ออะไรนะ
ชื่อสร้อย
ชื่อสร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรอง
จ้ะ
อันนี้น้องเล็ก
ตะวัน อันนี้น้องเล็ก
อันนี้น้องเล็กนะครับแล้วก็อยู่ในท้องก็3 เดือน ตัวนั้นเป็นลูกใครนะตัวนั้นนะ
ลูกพ่อคุ้มฝูงค่ะ
พ่อคุมฝูงตัวนี้ก็คุมฝูง
จ้ะ
แต่ตัวนี้ช้างอุดรนะครับ
จ้ะ
อยู่ในท้องฉลามชน อันนี้เป็นเผือกนะครับแต่ว่าพ่อเป็นดำนะ
จ้ะ
ไม่รู้สายไหนโผล่ออกมา แล้วก็นี่คือพี่สาวเขานะครับชื่อสร้อยโอ้สร้อยนี่ก็ กระดูกดีนะเนี่ยลำแข้งลำขาสุดยอดเลยครับเหมือนแม่เลยครับเห็นไหมเนี่ย ขาใหญ่ขาใหญ่ เขา ขึ้นสัตว์ยังตัวเนี้ย
ขึ้นแล้วค่ะ
เหรอแต่ยังไม่ได้ทับ
ทับแล้ว
เอาทับแล้ว
จ้ะ
ทับพ่อไหน
ทับพ่อควายของ น้ำมาด
อ๋อเป็น ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะสูง160
พ่อที่เขามาทับเป็นสายไหนครับ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อนี่ครับทับกี่เดือนแล้ว
เขา เพิ่งทับเดือนนี้ค่ะ
เหรอ
จ้ะ
ถ้าทับจริงนี่โอกาสติดสูงนะครับ นี่หนานะครับหนานะครับแต่แข้งขาดีนะครับเล็บสั้นนะครับกลม แล้วก็ ตะคุยหนาปึ๊ก นี่นะครับแผ่นหลังนี่เป็นแผ่นเป็นแพรกระดาน นี่เป็นสาวน้อย
เชื่อง
ผสมแล้ว1 เดือนนะครับอาจจะติดนะครับตัวนี้มีความเชื่องทั้งหมดเลยครับนี่ควายพวกนี้ มีความเชื่องทั้งหมดเลยน่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยงท่านผู้ชมครับ นี่ดูลูกช้างอุดรนี่7 เดือนนะครับแต่ว่า แป๊บเดียวนะยังไม่ทันนานนะแซงพวกนี้หมดเลยนะเนี่ยตัวนี้นะแซงแน่นอนครับ โดยเฉพาะแม่เขานี่น่าสนใจครับแม่เนี่ย เป็นเหล่าอุทัยนะครับเป็นเหล่าอุทัยเหล่าเก่าแล้วก็เป็นควายที่มีไซส์ น่าสนใจนะครับน่าพัฒนา นี่นะครับมีความหนานะครับ หนาแล้วก็ลึกอ่าง4 ชีวิต1 หัวใจครับ 230,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งแม่นะครับมีอีกหนึ่งแม่อยู่ทางโน้นนะครับ ออกมาแล้วครับแม่ที่สองนะครับ แม่นี้มีชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสีค่ะ
ชื่อสีนะครับน้องสมศรีเนาะ
จ้ะ
น้องสมศรีนี่ <coughs> เขาหายไปตั้งแต่ปี 1992นะเนี่ย เพิ่งโผล่ออกมาเนี่ย <laughs> เอาละครับนี่คือลูกสาวของเขานะครับ สองแม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
55,000ค่ะ
55,000นะครับในท้องเนี่ยทับไว้แล้วใช่ไหม
จ้ะ
กี่เดือนแล้วครับ
สี่ค่ะ
4 เดือน แล้วสมศรีเนี่ยสูงเท่าไหร่นะ
134
134นะครับให้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
2ค่ะ
2 ตัว
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ตัว
ที่สามค่ะ ไออันนั้นที่สอง
ไหน ตัวนี้คือลูกเขา
จ้ะ
แล้ว
ในท้อง
ในท้องคือตัวที่ 3นะครับ
จ้ะ
55,000นะครับตัวนี้ลักษณะของสมศรีนี่ก็ยาวลูกยาวตาแต้มมีนะครับตาแต้มนี่ ชัดเจนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปากใหญ่สีขาวครับใบหูสีขาวใหญ่นะครับแล้วก็อัตลักษณ์คอนี่ชัดเจนทั้งสองอ่องนะครับทั้งสองอ่องเลย แข้งขาดีครับ เล็บสั้นกลมมีถุงเท้านะครับ เป็นแม่ไทย 100% นะครับ อยู่ในท้องพ่อฝูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับลูกสาวตัวนี้ก็อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปีกี่เดือนแล้วไหมเนี่ย
ประมาณสัก น่าจะได้ จะชนขวบแล้วมั้งเนี่ยนะ
เนาะ10 กว่าเดือนนะ
ประมาณ ขวบหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
แม่เขานี่ ไม่มีพ่อคุมใช่ไหมหรือมันดูมันจะห่าง
ค่ะ
ลูกกันนะแต่เขาก็ท้องแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้รับประกันท้องยังครับเนี่ย
รับประกันจ้ะ
กี่เดือนนะ
4
4 เดือนนะครับอันนี้คือรับประกันท้องนะครับเพราะว่า ทับจริงเนี่ยมันโอกาสท้องสูงมากนะครับ อ่องขาวสด ชัดเจนดีจริงๆครับเนี่ยสมศรีเนี่ยใบหูสีขาวนะครับแข้งขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่ เดี๋ยวจะ ลองเบี่ยงหน้าเข้ามาอย่างนี้สิครับเบี่ยงหน้ามา ยอลูกยอยอนี่ครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นสายย่อหน่อยหนึ่งนะครับ ยาวสายย่อแต่ยาวนะครับ ท้ายก็ดีครับท้ายดีเป็นท้ายมะนาวตัดนะครับหางไม่ดอกเนาะ
ไม่ดอกค่ะ
หางไม่ดอกนะครับ ลูกก็ดูเชื่องๆนะลูกนี่นะ สำหรับแม่ก็หางไม่ดอกครับท้ายดีครับ มีความยาวเนี่ยสมศรีนี่นะ 55,000ครับอยู่ในท้องนี่มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้ว2ชีวิตกับ1หัวใจครับสำหรับครอบครัวสมศรีนี่ 55,000ครับท่านผู้ชมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเอาไปหมดเลยเนี่ยราคายกเท่าไหร่นะ
26
26นะครับ26ลดได้อีกเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะครับทั้งหมดเลยนะครับ 260,000ถ้ายกหมดเลยนะครับถ้าแยกก็ สำหรับแม่ของแม่สวยนะครับมี4ชีวิตกับ1หัวใจอยู่ในท้อง 230,000แล้วก็สมศรีเนี่ยกับลูกนะครับเพศเมียนะครับ2ชีวิตกับ1หัวใจในท้องเนี่ยก็ 55,000ถ้ายกไปหมดเลยก็ 260,000ต่อรองกันได้อีกนะครับ ผมว่าน่าสนใจนะน่าสนใจครับ สำหรับท่านที่อยากจะ ซื้อนะครับไปเลี้ยงตั้งเหล่าเลยเนี่ยอยู่ในฝูงนี้นะครับมีตัวเมียก็คือ1 2 3 4 4 ตัวเนาะ
จ้ะ
ตัวผู้2ตัวนะครับตัวผู้1ตัวเป็นลูกช้างอุดรน่าสนใจนะครับ ทำพ่อ คุมได้นะครับแล้วก็ลูกสาวตัวโตของแม่สวยตัวนี้นะครับ เป็นควายที่มีความหนาเหมือนแม่เลยครับตัวเนี้ย เนี่ย แล้วลักษณะของควายคอกนี้ครับเชื่องครับ เชื่องน่าจะเลี้ยงง่ายนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อสร้อย
ชื่อสร้อยนะครับ ถ้าขายเราก็อยากจะขายไป
จ้ะ
เหมือนเป็นยกครอบครัวไปเลยอะเนาะ
ค่ะค่ะ
บางคนอาจจะขอซื้อสร้อยตัวเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของก็บอกว่าอยากจะให้ไปอยู่ด้วยกัน นะครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ ขอรบกวนใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์นะครับชื่อ วินเนอร์นะครับวินเนอร์เนี่ยมาจาก ที่เดียวกันกับ JT Smart Buff นะครับเป็นงานวิจัยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับผลิตจาก วัตถุดิบธรรมชาติ 100% นะครับปราศจากยูเรียปนเปื้อนนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษและสารตกค้าง ดียังไงครับก็คือเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยที่ ทรุดโทรมไปเสื่อมโทรมไปแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในลำตัวของวัว ของวัวของท่านนะครับแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างก็คือระเบิดโครงสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารนะครับนี่ คือ ผลิตภัณฑ์นะครับชื่อวินเนอร์นะครับปริมาณการใช้นะครับ2ช้อนเท่ากับ หญ้าประมาณสัก10 กิโลกรัมก็ได้นะครับโรยไปที่หญ้านะครับแล้วหรือผสมน้ำได้50 ลิตรนะครับ2ช้อนนี้นะครับ หรือจะให้วัวเป็นฝูงทีเดียวเลยก็ได้นะครับ1ถุงนี้นะครับ500 กรัมนี่นะครับ เท่ากับหญ้า500 กิโลกรัมหรือน้ำ 2,500 ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับซองนี้ผสมกับน้ำได้ 2,500 ลิตรต่อวัว1ฝูงใหญ่ๆเลยนะครับ หรือจะให้กินวันละ1ครั้งต่อวัว1ตัวก็2ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนะครับท่านผู้ชม500 กรัมนี่นะครับราคาอยู่ที่390 บาทนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นของควายเป็นพ่อพันธุ์สูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ พ่อพันธุ์ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับคงสภาพกล้ามเนื้อและโครงสร้างนะครับขณะที่เราทับหรือผสมฝูงใหญ่นะครับไม่ยุบไม่ซูบไม่ผอมนะครับช่วยให้น้ำเชื้อแข็งแรงนะครับบำรุงสเปิร์มนั่นแหละครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมรักษาสมดุลในระบบขับถ่ายนะครับนี่คือระบบพ่อพันธุ์นะครับบำรุงสเปิร์มสุดยอด ควายรุ่นนะครับสูตรนี้สีเหลืองนี่นะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรค เพิ่มน้ำหนักโตตามพันธุกรรมนะครับเร่งสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างกำจัดของเสียเพิ่มเชื้อดีนะครับกระตุ้นการเจริญเติบโตการกินอาหารและหญ้านะครับนี่ตัวนี้เป็นควายรุ่นนะครับจาก 8 เดือนหย่านมนะครับเป็นยัน3 ปีเลยนะครับตัวนี้กินดีมากนะครับโตไวระเบิดโครงสร้างคือสูตรนี้นี่คือสูตรแม่พันธุ์นะครับสีชมพูนะครับ แม่พันธุ์นี้ก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดโอกาสเสี่ยงจากการแท้งนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ให้ไวขึ้นนะครับหรือควายตัวไหนที่เป็นสัตว์แล้วทับไม่ติดหรือไม่ค่อยเป็นสัตว์นะครับกินเข้าไปเลยครับJT Smart Buff นี้ก็จะไปทำงานเขาเองนะครับทำให้ควายตัวนั้นทับติดง่ายขึ้นสัตว์ง่ายทับติดง่ายแล้วก็ ลูกในท้องก็ ลดความเสี่ยงของการแท้งนะครับฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ดีนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ได้ง่ายนะครับช่วยให้ลูกในท้องสมบูรณ์นะครับบำรุงน้ำนมแม่ด้วยนะครับ เพิ่มปริมาณน้ำนมและสารอาหารให้กับ นมของแม่ด้วยนะครับนี่สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับ JT Smart Buff เนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับควายใหญ่ควายเล็กควายโตควายตัวผู้ตัวเมียกินได้หมดเลยครับ สำหรับราคานะครับสูตรนี้ สำหรับราคาสูตรนี้ก็คือ890 บาทนะครับสูตรนี้ครับอัตราการใช้ของสูตรนี้นะครับก็คือ4ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนะครับ4ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนี่นะครับสำหรับ กระปุกเล็กนะครับ2ช้อนนะครับต่อน้ำ30 ลิตรนะครับหรือใส่หญ้าประมาณสัก1 ถึง 2 กิโลกรัมนะครับโรยกับหญ้าวันละ1ครั้งนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละ890 บาทนะครับซื้อครบ2กระปุกนะครับ 1,756 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็3สูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละ390 บาทซื้อครบ3กระปุกนะครับราคา 1,111 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีก1เส้นนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละ390 บาทนะครับซื้อครบ3ซองลดทันทีครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ1เส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่งจะให้ลูกตัวที่3อยู่ในท้องนะครับ สมศรีเนี่ย ถ้าจะมาดูนะครับก็มาที่หมู่อะไรนะ
หมู่8ค่ะ
หมู่
บ้านหนองแร่
8 บ้านหนองแร่
ตำบลสุขฤทัยค่ะ
นะครับ ตำบลสุขฤทัยนะครับอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัย
เบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับ
083 805 2846
ครับ ติดต่อคุณ
ลำยวนค่ะ
ลำยวนนะครับ เอาละเดี๋ยวพาแม่สมศรีไปไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูแม่สวยอีกครั้งหนึ่งครับแม่สวยนี่ นะครับน่าสนใจครับเพราะว่าดูเขาส่งลูกนะครับแข้งขาดีเท่านั้นเลย นี่ขนาดพ่อคุมฝูงนะดูแข้งขาเขาดีครับ กระดูกดีครับ นี่ดูลูกสาวครับท้ายลูกสาวหนาปึกเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มีพ่อพันธุ์มาทับเพิ่งจะทับได้1 เดือนใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
น้องสร้อยนี่นะนี่คือแม่สวยนะครับ
ค่ะ
แม่สวยนี่อัตลักษณ์ของเขาเด่นเด่นทุกอย่างเลยครับ ตาแต้มเด่นใบหูสีขาวเด่นอ่องคอสองอ่องเด่นหน้าอกใหญ่นะครับแข้งขาถุงเท้าดีเล็บดีทุกอย่าง อัตลักษณ์ ควายไทยนี่มาครบหมดนะครับมาครบหมดส่วนสูงก็คือไซส์มาตรฐาน142นะครับ142บวกนี่แหละครับ แล้วก็มีความหนาอ่างลึกนะครับท้ายนี่สวยมากท้ายนะ ท้ายมะนาวตัดสวยมากเลยครับทุกอย่างตำหนิไม่มีตรงไหนครับหางไม่ดอก หูไม่แหว่งตาไม่แววนะครับ นอกจากหูไม่แหว่งแล้วยังไม่หนวกอีกเอา
ลูกสาวก็135บวกเลยนะคะน่ะ
<laughs> แม่นผู้ใดมาแอบเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ แอบเบิ่งอยู่ข้างองค์แหม โอ้ยอยากอายย้อนหลังเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> เอาละครับไฟเจเนลชัยมงคลนะครับขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสนใจยังไงก็ยิงกลางมานะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ